Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Mobile Suit Versus นะที่มีชื่อว่า Mighty Strike Freedom Gundam Versus กับ Black Knight Squad Cal-re นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Mobile Suit Versus ที่จับคู่นะครับ ฝั่งพระเอกแล้วก็ฝั่งตัวโกงนั่นเองนะ เป็นตัวหลักนะครับ โอเค เรามาดูค่า status กันนะครับ ค่า status เริ่มจาก Mighty Strike Freedom กันก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยนะ HP จะอยู่ที่ 85,000 นะครับผม โจมตี beam 1,400 นะ โจมตีวัตถุ 1,000 นะครับ ป้องกัน beam 1,500 ป้องกันวัตถุ 1,500 critical damage อยู่ที่ 48 นะครับ แม่นยำ 558 หลบหลีก 138 แล้วก็ว่องไว 1,541 ฟื้นฟู EN 351 นะครับ จากค่า status นี้ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะโดดเด่นชัดเจนนะครับ ทั้งการโจมตีนะ โจมตี beam ก็ 1,400 นะ โจมตีวัตถุก็ 1,000 นะครับ มันก็พอที่จะใกล้เคียงกันอยู่นะ แล้วก็เรื่องของค่าป้องกันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ กลางๆนะ 1,500 นะครับ ส่วนความโดดเด่นของมันเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าว่องไวนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 1,500 นะ อันนี้คือโดดมาแบบเต็มๆนะครับ ส่วนความแม่นยำนะครับ อันนี้ก็จะถูกรองลงมานั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากแล้วก็ว่องไวมากนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ มีชื่อว่า Port Defender นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ Super Armor นะครับ ก็จะติดนานอยู่ที่ 30 วินะครับ มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บโจมตีด้วยนะครับผม อัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตเนี่ยจะอยู่ที่ 25% ต่อชนิดนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับ อันนี้จะต้านกับดักอยู่ที่ 70 วิด้วยกันนะครับ มีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน 100% ด้วยนะครับผม ติดสถานะ limit break แบบบวกด้วยนะครับ ก็จะบวก limit break ไปอยู่ที่เลเวล 5 นั่นเองนะ แล้วก็ตั้งค่าเลเวล limit break ไว้ที่เลเวล 5 ด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็น skill ธรรมดาที่ 2 นะครับ มีชื่อว่าฟุซุโนะมิทามะ and Beam Saber แบบโจมตีต่อเนื่องนะครับ โจมตีแนวหน้านะครับลำแสง beam บวกธาตุวัตถุนะ โจมตีโดน 100% นะครับ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะ แล้วก็ suppression ใส่ศัตรูด้วยนะครับ เรื่องของ suppression ตรงนี้ใส่ศัตรูจะติดอยู่ที่เลเวล 3 นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะ อันนี้สูงสุดคือเลเวล 10 นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการติดสถานะลด suppression ด้วยนะครับผม อัตราในการลดเนี่ยจะลดอยู่ที่ 50% นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการลดเลเวล suppression นะครับ ลดเลเวล suppression นะครับผม อันนี้เขาเขียนไว้ที่อยู่ -2 เลเวลนะครับ แล้วก็มีการลด suppression ด้วยนะครับ อัตราในการลดก็จะลดอยู่ที่ 50% นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่ 3 นะครับ มีชื่อว่าฟุซุโนะมิทามะ and Beam Saber แบบตีฝ่านะครับ อันนี้จะมีการใช้ท่าไม้ตายเร็วด้วยนะครับ เมื่อใช้สกิลนี้ก็จะไปที่ท่าไม้ตายต่อเนื่องเลยนะครับผมโจมตีแนวหลังนะครับลำแสง beam บวกธาตุวัตถุนะ โจมตีโดน 100%โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะครับความรุนแรงจะอยู่ที่ 1%ต่อ 1 chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะ แล้วก็ suppression ใส่ศัตรูด้วยนะครับผม ศัตรูเนี่ยก็จะถูก suppression บวกไปที่เลเวล3นะครับ ส่วนตัวเองนะครับจะมีการลดเลเวล suppression นะครับ อันนี้อัตราในการลดเนี่ยจะลบ suppression อยู่ที่ -2 นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่ 4 นะครับ สกิลธรรมดาที่ 4 จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราดึงเจ้า Mighty Strike Freedom เนี่ยลงไปด้านหลังนั่นเองนะครับผมสกิลนี้ก็จะเกิดนะครับ อ่ะมาดูกันนะ มีชื่อว่าตั้งท่าต่อสู้นะครับ ตัวเองนะจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับ อัตราในการเพิ่มก็จะเพิ่มอยู่ที่ 100%นะ มีการเพิ่ม Critical Damage ด้วยนะครับ อัตราในการเพิ่มก็ 100%เหมือนกันนะครับผม มีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ 15,000 นะครับ แล้วก็จะไปต่ออยู่ที่ 10 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะ มีการอัพความเสียหาย critical ในรูปแบบ chain ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นก็จะให้อยู่ที่ 1,200 หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นะครับผม มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับผม อัตราลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตนะครับ จะอยู่ที่ 33%ต่อ 1 ชนิดนะครับ มีการก่อสภาวะลุกไหม้ด้วยนะครับผม ตรงนี้เขาจะก่อสภาวะลุกไหม้ใส่ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะไป support กับสถานะฝ่าวิกฤตนั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าใจกันด้วยนะ เพราะว่ามันไหม้ตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะ อัตราในการเผาไหม้นะครับผมก็จะอยู่ที่ 100 หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนจำนวนในการเผาก็คือ 12 ครั้งต่อ 1 วินะครับผม แล้วก็มีการก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะ support กับฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยเช่นกันนะ ก่อสภาวะมึนงงใส่ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเองจะไม่ติด stun นะครับ เพราะว่ามีสถานะฝ่าวิกฤตอยู่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ก่อสภาวะห้ามใช้ skill ด้วยนะครับ ใส่ตัวเองเช่นเดียวกันก็จะไม่ติดสถานะนะครับ เพราะว่ามีตัวฝ่าวิกฤตป้องกันค้างไว้อยู่นะครับผม แล้วก็มีการชาร์จ EN ให้กับตัวเองด้วยนะครับจำนวนในการฟื้นฟู EN นะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ 100%นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวค่า status ของ Mobile Suit Black Knight Squad Cal นะครับผมอ่ะเรามาดูกันนะ HP นะครับผมจะอยู่ที่ 87,000 นะครับ โจมตี beam 3,000 นะครับผม 3,100 เลยนะ โจมตีวัตถุ 1,100 นะครับ ป้องกัน beam 900 ป้องกันวัตถุ 900 นะ critical damage 117 นะครับ แม่นยำ 248 หลบหลีก 966 ว่องไว 999 แล้วก็ฟื้นฟู EN 351 นะครับ จากค่า status นี้อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าโจมตี beam ครับผม อันนี้เนี่ยเป็นตัวทำ damage ชัดเจนเลย โดดมาเลย อันนี้โดดมาเลย 3,100 นะครับผม แล้วก็มีการ support อยู่ที่ critical damage อยู่ที่ 117 ด้วยนะครับ เป็นการตอกย้ำเข้าไปว่าในตัว Black นะตัว Black Knight เนี่ยมันจะเป็นตัว damage จริงๆนะครับผมแต่ก็จะมีเรื่องของ ลดความสามารถลงมานะครับ เมื่อเทียบกับ Mighty Strike Freedom นะครับ ก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับ ป้องกันจะไม่ถึงพันนั่นเองนะครับ ทั้งป้องกัน beam ป้องกันวัตถุนะ จะไม่ถึงพันนะครับ แม่นยำก็ลดลงนะครับ ว่องไวก็ 999 นั่นเองนะครับ แต่ว่าทดแทนด้วยการที่เป็นตัว damage แรงๆแบบนี้นะครับผม เรามาดู skill ของเขากันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill แรกเป็น skill ธรรมดาที่1นะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะ มีชื่อว่า Flame Technology Armor นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะตัวเองนะครับผมจะมีการติดสถานะ Super Armor นะครับ อันนี้ก็จะ skill คล้ายๆกับในตัว Mighty Strike Freedom นะครับ ก็ติดสถานะ Super Armor อยู่ที่ 30 วิด้วยกันนะ ติดสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บโจมตีด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายอยู่ที่ 25% ต่อ 1 ชนิดนะครับ มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะ ก็จะต้านทานกับดักอยู่ที่ 70 วิด้วยกันนะครับผม สร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ แล้วก็โจมตีโดน 100% ด้วยนะ ตรงนี้เขาก็จะป้องกันนะครับ ติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองอยู่ที่เลเวล 5 นะครับผม แล้วก็มีการตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับ เรามาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 2 นะครับ มีชื่อว่า Beam Saber นะครับผม โจมตีแนวหน้านะลำแสง beam นะครับ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน 100%โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะครับความรุนแรงของ chain ก็จะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะ โจมตีฝ่าทะลวง absorb ด้วยนะครับผม absorb ก็จะไม่เป็นผลแล้วนะตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันโจมตีทะลุ absorb ไปแล้วพรรคพวกทั้งหมดนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการเพิ่มนะครับผม อันนี้เขาก็จะเขียนว่าเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นั่นเองนะครับ มีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะ อัตราในการเพิ่มความเสียหายตรงนี้ก็จะให้อยู่ที่ 100% เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยมีการลด suppression นะครับ อัตราในการลดก็จะลดไปอยู่ที่ 50% นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 3 นะครับ ชื่อว่า Lagoon นะครับ โจมตีแนวหลังนะลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain นะครับ ความรุนแรงของ chain ก็จะให้อยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain นะ โจมตีตรงตัวด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีฝ่าทะลวง absorb ด้วยนะครับ พรรคพวกทั้งหมดจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นเนี่ยอันนี้เขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยก็คือ 50,000 หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีก10หน่วยต่อ1 chain นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่4นะครับมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะถ้าไม่ตายเร็วด้วยนะครับผมเมื่อใช้ skill ธรรมดาที่4ก็จะวิ่งไปที่ท่าไม่ตายเลยนะครับโจมตีเดี่ยวเน้นศัตรูที่มี HP สูงสุดนะครับจะตีตัวนั้นก่อนนั่นเองนะลำแสง beam นะครับโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงก็จะอยู่ที่ 1% ต่อ1 chain นะโจมตีทะลวงป้องกันด้วยนะครับก็คือจะไม่สนใจค่า status ด้วยนะตรงนี้นะครับผมโจมตีตรงตัวนะครับแล้วก็โจมตีทะลุ absorb ไปด้วยนะครับส่วนพรรคพวกทั้งหมดนะจะมีการติดสถานะ critical 100% ให้นะครับแล้วก็เพิ่ม critical damage ให้ด้วยนะครับอัตราในการเพิ่มก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นะแล้วก็อัพความเสียหาย critical ในรูปแบบ chain นะครับผมค่าตั้งต้นในการอัพนะครับก็จะอยู่ที่ 1,500 หน่วยครับแล้วก็จะไปต่ออีก 10 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายของ Black Knight นะครับผมมีชื่อว่าคุณปฏิเสธฉันอย่างสิ้นเชิงขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ โจมตีทุกตัวนะลำแสง beam ติดชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน 100% โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงจะอยู่ที่ 1% ต่อ 1 chain เหมือนเดิมนะแล้วก็โจมตีตรงตัวนะครับผม โจมตีทะลุ barrier คุ้มครองทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายแล้วก็ทะลุ absorb ด้วยนะครับพรรคพวกทั้งหมดนะครับจะมีการติดสถานะ critical 100% ให้นะอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะครับค่าตั้งต้นในการอัพตรงนี้เขาให้มาเยอะมากนะครับคือ 100,000 หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก10หน่วยต่อ1 chain ด้วยกันนะแล้วมีการอัพความเสียหาย critical ในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นก็จะให้อยู่ที่ 2,500 หน่วยนะครับสำหรับ damage critical นั่นเองนะและจะไปต่ออีก10หน่วยต่อ1 chain เช่นเดียวกันนะครับมีการติดสถานะกำแพงเหล็กให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับ เรื่องของกำแพงเหล็กอันนี้จะติดให้อยู่ที่10วิด้วยกันนะครับผมแล้วก็ ลด suppression ให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill ของ Versus นะครับ skill นี้ไม่ว่าจะเป็นร่างของ Black Knight หรือว่าร่างของ Mighty Strike Freedom ก็ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับผมอันนี้นะเขาใช้ร่วมกันนะครับสำหรับ skill นี้ก็ skill Versus มีชื่อว่าระบบช่วยเหลือการต่อสู้ในวงเล็บอนะครับเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยก็คือใช้ท่าไม้ตายนะครับผม อันนี้ก็จะออกมาทันทีเลยนะมีการจำกัดจำนวนครั้งในการใช้นะครับแล้วตรงนี้เขาก็ไม่ได้ระบุด้วยก็แปลว่าใช้ท่าไม้ตาย1ครั้งนะครับอันนี้ก็จะออกมาติด auto ให้ทันทีแล้วก็ครั้งเดียวจบด้วยนะครับผม พรรคพวกทั้งหมดนะครับ ยกเว้น Versus Unit นะ จะมีการเพิ่มเลเวล unit ให้นะครับ อัตราในการเพิ่มเนี่ย ก็จะเพิ่มเลเวลให้ก็คือบวก 10 เลเวลนะครับผมเป็นระยะเวลา 30 วินะครับ แค่นั้นเองนะครับผม สมมุติว่าคุณมีเลเวลอยู่ที่ 100 นะครับ อันนี้ก็บวกเลเวลเข้าไปใช่ไหมก็จะบวกไปอีก 10 เลเวลเป็น 110 นั่นเองนะครับ110 เนี่ย คือค่า status มันจะมีการเพิ่มขึ้นนะ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเพิ่มให้เท่าไหร่นะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม ในส่วนของ Mighty Strike Freedom Gundam นะครับ สกิลของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับผมจะเป็นสกิลที่เน้นในการใช้ Suppression นะครับผม ทั้งทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการเล่น Suppression นะครับ ไม่ว่าจะช่วยฝั่งตัวเองแล้วก็ Suppression ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม แต่ทีนี้ว่าอันนี้จะเป็น เขาเล่นอะไรอะแนว support นะครับผม ในฝั่ง Mighty Strike Freedom นะ แนว support นะครับผมแต่ ถ้าใช้ท่าไม้ตายครบ 2 ครั้งนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนตัวนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวมาเป็น Black Knight เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นแนวสายทำ damage นะครับตัวทำ damage เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งของ Black Knight นะครับผมอันนี้นะ เพราะว่าสกิลทุกอย่างเลยมันจะ support ในฝั่ง Black Knight ซะมากกว่านะครับ ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ เจ้า Black Knight เนี่ยจะมีการติดสถานะกำแพงเหล็กด้วยนะครับ นี่ดูท่าไม้ตายของเขาก็ ค่อนข้างที่จะ อลังการงานสร้างนะ เพราะว่ามันโจมตีทุกตัวเลยนะครับผมในตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองไปปรับใช้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะ คือ Mighty Strike Freedom เนี่ยคือเตรียมตัวนะครับลด Suppression ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ Support Suppression ฝั่งตัวเองนะครับ แล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็นเจ้า Black Knight เมื่อไหร่ Black Knight ก็คือ damage จะเต็มนะครับผมมันจะเป็นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ โอเคครับผมตัวนี้เป็นตัว damage นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ